สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้ เป็นวันรวยเด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ เอาบ่เว้าหลายน้ำเสียจะเริ่มเลยค่ะ เพราะว่ามันสวยแล้วค่ะ
ครับ
อ่าคลิปนี้จะเป็นแนวทางความฝันวันหวยออกของน้ำเชี่ยกับ อ่าสอสนามบินน้ำเนาะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็ อ่าผู้ไม่ออกนามน้ำเชี่ยก็เอามาทวนให้ เอฟ ซี เบิ่งนะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เอ่อ เมื่อคืนนี่น้ำเชี่ยฝันฝันเห็นตะน้ำนะคะน้ำกับสามสามคืนแต่ว่าบ่ติดกัน เด็กน้อย เอ่อแบบอกัหัดยางกับสามคืนแต่ว่าบ่ได้ติดกัน
ครับ
ค่ะ แต่ว่าน้ำเชี่ยยึดไปที่ฝันตองวดที่เพิ่นเอา อ่าเฮียนผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเอาของให้ อันหมากับไก่เอาใส่ถุงยาง แล้วก็ห้อยศอกให้น้ำเชี่ยมันเป็นเลขหาบโอ้มันเป็น
เด็กคอนเนาะ
<laughs> ค่ะบ่แม่น เพิ่นหาอันให้ข่อยเอาหาบใส่แขนนั่นเฮาก็ตีเป็นเลขเลขหาบ
อ่า แม่น
ค่ะ เพราะว่างวดงวดว่าหันที่ว่าหาซี่ เอ่อน้ำเชี่ยก็ฝันแต่ตองวดนั่นแหม
ครับ
ก็มาหาซี่อยู่ค่ะ เด็กงวดนี้บ่หลายแล้วค่ะท่านผู้ชม ค่ะน้ำเชี่ยสังเกตเบิ่งมีแต่หาบกับเบิ่นน้ำเชี่ยมักเด้อค่ะความมักเสียวแต่ความฝันดอกค่ะท่านผู้ชมงวดนี้ เนาะ
ครับ
ค่ะ เอา เมื่อคืนก็ฝันเห็นตาน้ำเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ไปเบิ่งกันเลยเนาะ
ครับผม
ค่ะเอาค่ะท่านผู้ชม ความฝัน ฝันดีเมื่อคืนนี่ค่ะ
ครับ
ฝันเห็นตาน้ำไหมค่ะท่านผู้ชมเมื่อคืนนี่ สามงวดอ้วน <laughs> ขอโทษค่ะสาม
สามรอบ
สามรอบคันสิว่าติดกันมันก็บ่ติดเนาะเฒ่า
แม่น
อ่าสองมือฝันเที่ยหนึ่งสามมือฝันเที่ยหนึ่งฝันเห็นตาน้ำไหมค่ะ ฝันเห็นตาน้ำ น้ำนี่เปิงน้ำเชี่ยก็สิเป็นหนึ่งอยู่แล้วเนาะ
ครับ
ฝันเห็นตาน้ำบาดนี้ ฝันอีกสามรอบคือเก่าแต่ว่าติดต่อกันเด้อค่ะมีแต่เพิ่นเอาเด็กน้อยมาให้ค่ะ เอาเด็กน้อยหัวกะนังอันนี้น้ำเชี่ยก็เคยบอกให้ฟังแล้วแบบบ่เนาะเฒ่า
ครับ
ค่ะต่องวดต่อมาก็เอาแบบกำลังนั่งมาให้บาดนี้ต่อมาก็หัดย่างค่ะท่านผู้ชมค่ะ หัดย่าง เอาเด็กน้อยมาให้ค่ะ เอา อันนี้ อ่า เอฟ ซี เพิ่นถามว่าบ้านเลขที่ผู้ใหญ่บ้านที่เพิ่นอันแต่ต่องวดเพิ่นเอา ไก่กับหมาใส่ถุงยางอันใส่ข้อศอกให้น้ำเชี่ยไหมค่ะ อัน จังได๋เฒ่า
อันห้อยหิ้วมานะ
หอยหอยใส่ข้อศอกให้น้ำเชี่ยแม่
ครับ ใส่ ครับ
เพิ่นแต่งให้เลยน้ำเชี่ยก็เลยเฮ็ดเลขหาบแม่ค่ะเสียความฝันแต่ต่องวดแม่กลับไปถ่ายงวด น้ำเชี่ยเนาะ
แม่นก่อนหวยออก
งวด แม่นว่าหันก็ได้หาสี่ก็ต่องวดเนาะเฒ่า
ครับ
โอ้คันแม่นเฮาลงนี่สิได้หลายอยู่ เอฟ ซี ก็เลย แต่ว่าเฮาก็มาลงมื้อสุดท้ายเนาะ
ครับ
นี่ค่ะเมื่อคืนก็ฝันเห็นน้ำอีกพากันย่างขึ้นอันภูนั่นเฒ่าเห็นบ่อันนี้ก็ย่างขึ้นเส้นหนทางอีก
เส้นทุนสูง
อืมอันนี้ก็ย่างขึ้นภูอีกดิค่ะท่านผู้ชมเป็นหนทาง เป็นหนทาง บ้านนี้ มีแม่หญิงเพิ่นว่า อัน ขึ้นไปเลยที่เฒ่า อันเป็นเขี้ยไม้แม่เฒ่าเขี้ยไม้แต่ว่าเป็นเป็นคนเด้ อันอีหลาไปขอพรแหมเพิ่นว่า ไปขอพร น้ำเชี่ยแล่นไปกอดเขี้ยไม้เขี้ยไม้เป็นรูปคนเด้ค่ะท่านผู้ชมน้ำเชี่ยก็เลยขอพรให้ถูกเลขสามโต เนาะ
ครับ
ค่ะ อีกอีกฝันอันหนึ่งเด้อสิเว้าให้ฟังเว้าให้มันหมดเลยค่ะท่านผู้ชมเลขมันอยู่ในนี่ล่ะ อันน้ำเชี่ยเข้าไปในถ้ำ เข้าไปในถ้ำ อันไปเห็นแม่ชีเห็นไหมเคยเคยเว้าเทื่อนึงแล้ว
แม่น
บัดนี้น้ำเชี่ยเลื่อยเข้าไปแม่จังได๋คลานเข้าไปแม่ชีเพิ่นก็เลยอันเอามือนี่มาจับแขนเป็นหยังอีหล่า บัดนี้น้ำเชี่ยก็เลยหันขึ้นไปเบิ่งแม่ชี เพิ่นเลยว่าเข้าไปในถ้ำพุ่นน่ะ เอ่อ เขาเจ้าอัน ถูกเลขกันนั่น หนึ่งเจ็ดแต่โคบโคบอยู่เพิ่นว่าเห็นไหม
ครับ
ที่ข้อยเว้าให้เจ้าฟังเห็นไหม
อ่า แม่นแม่น
อยู่ในถ้ำพญานาคเพิ่นว่าจังซี่เขาเจ้าถูกเลขหนึ่งเจ็ดว่าจังซี่จักสิแม่นหรือบ่แม่นอันนี้มาเว้าสู่ฟังเที่ยเลขออกแล้วมาเว้าให้ฟังมันก็บ่เกิดประโยชน์นะเนาะ
ครับ
ค่ะ แม่ชีเพิ่นบอกว่าเลขออกอยู่ในถ้ำอันพญานาคเพิ่นฮ้อง อันเพิ่นว่าเลขออก หนึ่งเจ็ดเพิ่นว่าจังซี่ค่ะ นี่เมื่อคืนล่าสุดค่ะท่านผู้ชม ขึ้นภูไปกับหมาพร้อม น้ำเชี่ยก็เลย มันฝันเห็นแต่นี่เนาะเทิงเด็กน้อยนะนะเก่ามาเชียบ่เลยตีให้หนึ่ง อ่าหนึ่งห้าหนึ่งล่ะหนึ่งสามหนึ่งเนาะ
ครับ
ค่ะเลขหาบค่ะท่านผู้ชม อันนี้เขาเจ้าโสกันน้ำเชี่ยได้ยิน นี่ผู้ชายเขาเจ้าโสกัน อันเพิ่นว่าอายุเก่ามาเชีย อันเท่าใดเฮ้อห้าสิบห้าหรือสี่สิบสี่เพิ่นว่าจังซี่จักแม่นผู้ใดอันนี้บ่มั่นใจดอกค่ะท่านผู้ชมนี่ บ่มั่นใจ ค่ะ เลขบ่หลายเด้อค่ะท่านผู้ชมเบิ่งดีๆเลขบ่หลาย เนาะ
ครับ
ค่ะก็ตามนั้นล่ะค่ะท่านผู้ชม เลขความฝันมักก็เอาน้ำจำเชียคันบ่มักก็ผ่านเนาะคันว่าเลขหลายค่ะ งวดนี้มักเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังหรือเลขหาบเด้อค่ะท่านผู้ชมน้ำเชียมักเนาะ
ครับ
ค่ะนี่ล่ะค่ะ เอาผู้ไม่ออกนามเอามาสรุปให้ เอฟ ซี เบิ่งค่ะท่านผู้ชมนี่เพิ่นปล่อยแต่ต่องวดค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะไข่ไก่นั่น ไข่ไก่
ยอดไข่ไก่ สองหนึ่งห้า
นี่ ค่ะ ถ้าไปไปจับสลากกันว่าเบอร์สามสิบห้าเบอร์ห้าสาม
ครับ
อยู่นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม เอาสอสนามบินน้ำเด้อค่ะเพิ่นส่งมาให้ค่ะนี่ งวดนี้ไม่ชนกันเพิ่นมีสองสูตรเนาะเพิ่นมีหลายสูตรค่ะ ถ้าบ่ชนกันเพิ่นให้ประกบ อันนี้มันบ่ชนกันนี่ก็บ่ชนกัน นี่ค่ะท่านผู้ชมงวดน้ำเชี่ยเอามาลงเข้าห้าศูนย์เด้
ครับ
อืม
มันก็มาหาสี่เนาะ
แล้วก็มาหาซี่เพิ่นเพิ่นก็กอดข้อกันเข้าอีหลีเด้อค่ะสองงวดนี่เอามาลงเนาะ
ครับ
ค่ะ นี่มาเบิ่งงวดนี้เด้อค่ะท่านผู้ชมบัดนี้นี่ เพิ่นให้ห้าหนึ่งค่ะท่านผู้ชม ห้าหนึ่ง นี่ลงไปเมื่อก่อนนี่เนาะ
ครับ
ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมของเพิ่น มีตารางเนาะเถาวนเวียนอยู่นี่แหละเนาะ
แม่น
นี่ค่ะ นี่ผู้ใหญ่ใจดีค่ะ เลขใครเลขฝันน้ำเชี่ยเด้อค่ะ ฝันเห็นตาหนามจักว่าเป็นยังไงค่ะ จักสิมาหรือบ่มา ถ้ามักฝันน้ำน้ำเชี่ยก็จะค่อยเอาเด้อค่ะถ้าบ่มักก็เบิ่งไปซื่อๆก็ได้ค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมก็ได้เห็นกันแล้วมักก็จังค่อยเอาน้ำน้ำเชี่ยเด้อค่ะเพราะว่า เลขมันบ่หลาย ค่ะมีแต่ เป่ากับเบิ่นกับหาบเนาะ
ครับ
ค่ะมักส่ำนั่นล่ะค่ะท่านผู้ชมก็มาเชียเพิ่นก็ว่า อ่า หานี่เพราะว่าน้ำเชี่ย เมื่อคืนนี่ ขึ้นไปไปกับหมากับคนพร้อม
ครับ
ค่ะกับหมาตั้งแต่ต่องวดพุ่นแล้วเนาะ
แม่น
ค่ะ น้ำก็เลยมาหาบอีกค่ะเด็กน้อยก็มาเชียเพิ่นว่าเอาสามให้เนี่ย ค่ะกับเอ่อห้าห้ากับสี่สี่นี่คือ เพิ่นโสกัน ผู้ชายเขาโสกันก็ว่าเก่ามาเชียอายุเท่าไหร่ ห้าสิบห้าบ่แม่นสี่สิบสี่ บ่ถึก ค่ะเพิ่นโสกันจังซี่น้ำเชียได้ยิน เก่ามาเชียร์เพิ่นเอ่ออีกสองสามเดือนเพิ่นก็ห้าสิบปีแล้วค่ะสี่สิบเก้าเพิ่นออกไปแล้ว
ครับ แม่น
เก้าสี่นะ
ครับ
ค่ะมื้อนี้ขอให้ เอฟ ซี แฟนคลับของน้ำเชียร์กับเก่ามาเชียร์ถูกสามตัวและสองตัวเนาะเฒ่า
ครับ
ค่ะเอาโชคดีทุกท่านเด้อค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ